ให้เข้ากันอย่างดีนะคะ และเดี๋ยวเสร็จแล้วทรายจะไป ตักครีมชีสใส่ถ้วยทาร์ตกันค่ะ ถ้วยทาร์ตนี้จะเป็นถ้วยทาร์ตหวานสำเร็จรูปนะคะ ทรายซื้อมาจากห้างแมคโครนะ ซึ่งจะมีหลายแบบเลยจำนวนหลายถ้วยนะคะ แต่ว่าทรายเลือกเป็นแบบถ้วยหวานนะ เขาจะมีแบบถ้วยคาวกับถ้วยหวานนะคะ ทรายก็จะเลือกแบบถ้วยหวานมาค่ะ ตักครีมชีสลงไปค่ะ สุดท้ายนะก็แต่งหน้าด้วยผลบลูเบอร์รี่สดค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆนะคะ ทรายจะเพิ่มความ luxury หลังจากที่ทราย ตกแต่งผลบลูเบอร์รี่สดลงไปที่หน้าครีมชีสบนถ้วยทาร์ตของเราแล้วนะคะ เพิ่มความ luxury ด้วยการ ติดแผ่นทองนะ ที่เป็นสำหรับอาหารนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจนะ แล้วก็เพิ่มความ luxury ให้กับ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่หรือว่าขนมอบของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวทรายจะนำบลูเบอรี่ชีสทาร์ตของทรายใส่ packaging เพื่อที่จะส่งมอบความอร่อยให้กับ ลูกค้าประจำของทรายนะคะ คลิปนี้ก็แอบเด็ดไว้สักประมาณถ้วยหนึ่งไว้ชิม เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนในการทำโดนัทนั้นทุกคนสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เอาล่ะเริ่มต้นนะคะ เราจะใช้หัวตีตะขอแบบตะขอในการทำโดนัทของเราค่ะ ทรายจะใส่แป้งสาลีลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยยีสต์ค่ะ แต่ว่าทรายจะแยกออกมานะคะ คือทรายจะนำของเหลวทั้งหมดรวมไปถึงน้ำตาล เกลือไข่ไก่เนี่ยค่ะ ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้นี่คือส่วนผสมของเหลวค่ะ จากนั้นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในโถตีแป้งโดนัทของเรากันค่ะ ใช้ความเร็วต่ำในการคลุกเคล้าส่วนผสมของแป้งสาลีกับยีสต์นะคะ แล้วเราจะเติมของเหลวลงไปค่ะ ค่อยๆเทนะคะ พอเขาเกาะตัวกันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้ก็ใส่เนยสดลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ความเร็วปานกลางของเครื่องนะคะ นวดต่อจนเกิดเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ นั่นก็แสดงว่าเราพร้อมที่จะนำเอาแป้งโดไปหมักกันแล้วค่ะ ใส่เตรียมอ่างผสมสำหรับหมักแป้งโดนะคะ โดยการทาเนยขาวบางๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะหมักแป้งโดไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ หลังจากที่แป้งโดเราได้ที่แล้วเนี่ย ทรายก็จะไล่อากาศออกนะคะ แล้วก็คลึงเป็นเส้นยาวๆค่ะ แล้วจากนั้นจะตัดแบ่งเป็นก้อนนะคะ ก้อนละ 40 กรัมค่ะ จนครบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพอหลังจากนี้เราก็จะหมักอีกแค่ประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันตอนที่ขึ้นรูปกันเลยค่ะ พอครบ 10-15 นาทีแล้วนะคะ ทรายก็จะนำแป้งโดเนี่ยมาขึ้นรูปค่ะ ก็ทำเป็นรูปวงกลมปกติเลยใช้นิ้วชี้จุ่มลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้2นิ้วเนี่ยทำเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปหมักอีกให้ขึ้น 2 เท่านะคะ หรือใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูตอนทอดกันจ้า แป้งโดเราได้ที่แล้วนะคะ เตรียมน้ำมันสำหรับทอดโดนัทกันดีกว่าจ้ะ แต่ว่าพอแป้งโดที่เราหมักได้ที่เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ ตอนที่เราใส่ลงไปในน้ำมันเนี่ยเขาจะนุ่มนิ่มมาก อาจจะเสียรูปทรงได้นะคะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะ แต่ว่าต้องใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางค่ะใส่โดนัทลงไปเลยจ้า เอาล่ะเดี๋ยวเราทอดโดนัทกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนที่เราทอดเสร็จแล้วก็คลุกน้ำตาลกันค่ะ การทอดโดนัทของทรายนะคะทรายใช้ ข้างละประมาณ1นาทีครึ่งนะคะ พอเขาสุกเหลืองเนี่ยก็กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ กลับครั้งเดียวพอค่ะ ถ้าเกิดว่ากลับหลายๆครั้งเนี่ยอมน้ำมันจ้ะ แล้วก็คลุกน้ำตาลตอนที่ร้อนๆเลยนะคะ น้ำตาลจะได้ติดกันง่ายจ้ะ เดี๋ยวเราข้ามแล้วก็ไปชิมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของการทำโดนัทนะคะ จะไม่แตกต่างจากการทำโดนัทเคลือบน้ำตาลเลย จะมีแป้งสาลีทำขนมปังไข่ไก่ น้ำตาลทราย ยีสต์ เกลือ นมสดนะคะ แล้วก็เนยสดค่ะ ซึ่งอัตราส่วนทุกคนสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวทรายเริ่มต้นทรายจะ นำของเหลวทั้งหมดเนี่ยมาใส่รวมกันก่อน จะมีนมสด เกลือ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะ คนผสมให้เข้ากันรวมกันเป็นเนื้อเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเทในส่วนผสมที่ตีเป็นแป้งโดนะคะ การตีขนมปังนะคะ เราจะต้องใช้หัวตีแบบตะขอ เริ่มต้นก็คือใส่แป้งสาลีทำขนมปังลงไปเลยนะคะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะจ๊ะ แล้วถึงจะเติมของเหลวที่เราคนผสมไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปค่ะ พอแป้งรวมตัวกับน้ำกลายเป็นกลูเตนแบบนี้นะ จับตัวกันเป็นก้อนใส่เนยสดลงไปได้เลยนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเนื้อเนียน สังเกตได้ง่ายๆว่าแป้งเราได้ที่หรือยังก็คือดึงแป้งยืดออกมาเป็นฟิล์มบางๆ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปหมักแป้งกันค่ะ เรานำแป้งโดที่ได้นะคะมาคลึงให้ผิวหน้าเรียบนิดหนึ่งนะจ๊ะ แล้วหมักไว้ที่ชามอ่างที่เราทาเนยขาวบางๆแบบนี้ค่ะ คลุมด้วยแรปพลาสติกนะคะ หมักไว้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงแล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละบ้านนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ พอหมักครบตามเวลาแล้วเนี่ย นำแป้งโดของเรามาไล่อากาศออกนะคะ จากนั้นตัดก้อนโดให้เป็นก้อนเล็กๆ แล้วคลึงเป็นก้อนกลมๆเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ 40 กรัมค่ะ พักอีก 5-10 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะมาขึ้นรูปวงกลมเป็นทรงโดนัทค่ะ พอแป้งโดรอบที่ 2 ครบแล้วนะคะ อาจจะ 5-10 นาทีอันนี้แล้วแต่สภาพอากาศของในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นสไตล์โฮมเมดนะ เราจะไม่มีตู้หมัก นะคะ จากนี้ก็คือให้ทุกคนนำแป้งมาขึ้นรูปเป็นวงแหวนแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราหมักให้เขาขึ้นฟูเป็น 2 เท่าหรือประมาณ 45 นาทีนะคะ ข้ามไปทอดกันเลยจ้า ครบตามเวลาแล้วนะคะ หลังจากแป้งโดนัทของเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่โดนัทลงไปทอดได้เลยจ้า อย่าพลิกกลับไปกลับมานะคะ เหมือนที่ทรายบอกไปว่าโดนัทน้ำตาลก็คือข้างละประมาณ 1 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นนะ ในระหว่างที่เรารอโดนัทเย็นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมของช็อกโกแลตเคลือบหน้ากันเลยค่ะ อัตราส่วนดูที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะ ทรายก็ใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตกับเนยสดนะ ละลายเข้ากับไมโครเวฟ แต่ว่าอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ละลายจนทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเนี่ย เทใส่ชามค่ะ แล้วก็ ลงมือชุบ โดนัทได้เลยนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วแต่ทุกคนนะจะโรยเป็นเกล็ดน้ำตาลสีตามชอบได้เลยค่ะ เอาล่ะ สุดท้ายจริงๆเราข้ามกันไปตอนที่ชิมโดนัทกันเลยค่ะ
Sorry ass DJ.